สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบน ดูบนวันนี้พรุ่งนี้สรุปล่างสรุปบนก็จบแล้ว คนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บน จับคู่ประจำวันที่สิบหก ทับแปด ทับเก้าเลยจ้า <laughs> ยังชอบเขียนแปะเลยทับ หกแปด เก้านะคะ ชอบ ว้าย เรามาย้อนดูที่แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง ล่างมาที่ห้าศูนย์ เรามาจับด้วยแต้มเนาะ จับคู่ด้วยแต้ม จับด้วยแต้มเนาะเขียนไว้ใส่ละ <laughs> จับด้วยแต้มเว้ย เขียนแล้ว เขียนไว้พี่เนาะ จับคู่ จับคู่ด้วยแต้ม นะคะ ตัวนี้เอาออก มาเอาตัวนี้ ทำไมสกปรกไม่ใช่ยายรุนเนาะ <laughs> สุดยอดเลย จับคู่ได้แต้ม เราจะจับแต้มเนาะ แต้มนี้เราจะใช้หลักสิบ บน หน่วยบนห้าครั้ง สามสี่ห้า สิบล่าง บวกสามคงที่ เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกเจ็ด แล้ว เอาด้วย แสนบวกหมื่นบวกเจ็ด เลขหลักสิบนะคะเอาหลักสิบ มาทำกันเลย ห้า สองห้าเป็นสิบได้ศูนย์ บวกห้า บวกสาม แปดบวกหนึ่งบวกเจ็ด เก้าหก เอาเอาสามมันเนาะ ห้าเป็นสิบเป็นสาม สาม สี่หนึ่งนี่คือแต้มด้วยจ้ะ แต้มตัวนี้ ตัวนี้คือหลักสิบ แปด เจ็ดบวกแปดเป็นห้าได้หก หกบวกสองเป็นแปด เรามาจับคู่กันเลย เออนี่ บนเห็นบเรียบ หกอะไรได้สาม หกบวกเจ็ดเป็นสาม หกบวกเจ็ดเป็นสาม หกบวกแปดเป็นสี่ หกบวกห้าเป็นหนึ่ง สี่ อันนี้แต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มห้า อันนี้แปดบวกกันจังได้สามนี่ก็คือแปดบวกสาม แปดบวกห้าเป็นสามเนาะ แปดบวกห้าเป็นสาม แปดบวกหกเป็นสี่ แปดบวกสามเป็นหนึ่ง เลขออกไปที่ หกห้า จับด้วยแต้ม <laughs> จับเอาด้วยแต้มไม่ผิดนะ เออจับด้วยแต้มนี่มันจับยากมันไม่รู้ตัวเนาะ ว่ามันเข้าแต้มหมด แต่เราก็มีวิธีจับออกอยู่ ต่อมาเลขที่ออกก็คือเก้า แปดหก ห้า เอาสองตัวเลยจับสามตัวมัน <laughs> มันช้าเนาะ เวลาก่อนได้นี่ หลักร้อยหลักสิบหนึ่งครั้งร้อยนี่ไม่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ล่างมาที่หกสาม หกหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ ก็คือห้า หก ห้า ห้ายี่สิบห้า บวกห้า บวกหกบวกสาม อันนี้เราใช้ตัวนี้ตัวนี้บวกเจ็ด เก้าบวกเก้าบวกเจ็ด หกเป็นหนึ่ง หกบวกห้าเป็นหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ศูนย์ หนึ่งบวกเจ็ดเป็น แปด เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด จับคู่กันเลย ห้าอะไรได้ศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบ แต้มศูนย์ ห้าบวกหกแต้มหนึ่ง ได้เต็มแปด แปด ห้าแล้ว ห้าบวกสาม ห้าแล้วหกเจ็ดแปด เออ ห้าบวกสามเป็นแปด เจ็ด สามเป็นสิบ ได้เต็มศูนย์ เจ็ด อะไรได้หนึ่ง เจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง เจ็ดอะไรได้แปด เจ็ดและแปด เป็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จบไปแล้ว มาที่ห้าหกนะคะ จับด้วยแต้ม จับด้วยแต้ม เลขที่ออกก็คือ ห้าศูนย์ สามห้าหก ล่างมาที่สามหนึ่ง แสนบวกหมื่นบวกเจ็ด แต้มเราใช้ห้า ห้าคูณหกเนาะ ห้าหก บวกหนึ่งบวกสาม นี่นะคะ ก็คือ เอาแต้มก่อน ห้า บวกห้าหกสามสิบ ได้ศูนย์ ได้สาม บวกสามเป็นหก บวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สองบวกเจ็ด เจ็ดละแปดเก้า เป็นเก้า แต่มันศูนย์ที่สอง สองกับหนึ่ง ตัวนี้มันก็ศูนย์ตัวนี้ ศูนย์กับหนึ่ง แต่อีกสูตรหนึ่งโอ้ตัดห้าหกทิ้งเลยเลยไม่เข้าใช้แต้มสูตรเก่าอะ มันก็มีหนึ่งอยู่แต่เราว่ามันไม่เข้ามันไม่ชนทีนี้ไม่เอาชนกันเลยเอาตรงๆไปเลยของใครของมันเลย ห้า บวกศูนย์ บวกเจ็ด ห้าบวกศูนย์บวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สองบวกสองได้สี่ จับคู่กันเลยสอง แปดเก้าสิบสิบเอ็ด แปดละเก้าสิบ สิบเอ็ด สองบวกเก้า เป็นหนึ่ง สองบวกสองเป็น โมเมนต์นี่นี่ สองบวกศูนย์เนาะ สองบวกศูนย์ได้แต้มสอง สองบวกอะไรได้แต้มเก้า เจ็ดละแปดเก้าแต้มเจ็ด เป็นเก้าเจ็ดละแปดเก้า สี่อะไรได้หนึ่งสี่เจ็ด สอง สี่อะไรจังได้สองสี่แปดเอ้าไม่เข้ากันเลย ยกเว้นสี่อื่นไม่มีเลย สี่เก้า สี่เก้า แต้มสอง เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ แต้มสองสี่แปดเออ มันได้ตัดทิ้งเลย สี่อะไรได้เก้าสี่ห้าเอาไป สองหางเลยไม่ชอบเลยไม่เอา หรือว่าบางทีเขาจะล็อกใส่มันก็เข้าไม่เอาตัดทิ้งสี่ห้า สองหางนี่สิบปีออกครั้งหรือว่า สองสามปีออก <laughs> เราไม่ฟุกหรือโชคดี เกินไปเพราะฉะนั้นตัดมันทิ้งเลย เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่สี่หางนะคะ หลักร้อยของเราเอาใส่หลักร้อยก็คือ ศูนย์ บวกห้า บวกเก้า เท่ากับสี่บวกสองเป็นหกบวกสองเป็นแปดเอาเอาสามตัวเลยเนาะ สองตัว แต้มสามตัวนี่จะใช้ แต้มสามตัวมาลองดูสิ สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด เก้าไม่มีใน สี่สองเจ็ด หกสองเจ็ด แปดสองเจ็ด แต้มหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบ หกบวกสี่เป็นสิบ ได้แต้มเจ็ด ตัวนี้แต้มเจ็ด แต้มเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง แต้มเก้า สี่สี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็น ห้า ไม่มีแต้ม ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่เข้าแต้ม สี่ห้าหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ไม่มี หกเจ็ดแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ไม่มี แปดสิบเจ็ด เออ ตัวนี้มี เข้าแต้มอยู่ แต้ม แปดสิบเจ็ด ได้แต้มเจ็ด แต้มหนึ่งไม่มีเลย จัดไป เต็มสปีดเลย <laughs> เจ๊ นี่กันไว้ สามออกแล้วแปดต้องออก ผิดถูกขออภัยนะคะ จัดไปสี่เจ็ดตัวเดียว กันคือตัวนี้ ตัวนี้ไม่เอาก็ได้ ถ้าใครชอบก็จัดไป มันก็เข้าแต้มคือกันอยู่ สองเก้า ก็ไม่แน่เรียกหลักหน่วยอะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้นจ้า เดี๋ยววันที่สิบหกมาลุ้นกัน ดูคำเตือนจ้า ครับด้วยแต้ม แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า